สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับแนนนะคะที่ Mirage Audio กันอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแนนอยู่กับกล้องติดรถยนต์นะคะ สุดอัจฉริยะรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ นั่นก็คือเจ้าตัว omni นะคะ เป็นแบรนด์กล้องรถยนต์นะคะอัจฉริยะ AI นะคะของแบรนด์ 70mai นะคะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับตัวกล้องที่เป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ สามารถหมุนนะคะได้ 360 องศาเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะออกแบบมานะคะให้เป็น mem card ในตัวนะคะ ขนาด 128 จิกมาพร้อมกับความคมชัดนะคะที่เป็น Full HD แล้วก็ระบบภาพกลางคืนที่ดีที่สุดนะคะเป็นแบบ HDR แล้ว ตัวกล้องนะคะยังรองรับนะคะในส่วนของระบบการดูออนไลน์ต่างที่ได้ด้วยนะคะ รองรับในส่วนของการทำงานตอนจอดนะคะ การทำงานตอนจอดก็สามารถเรียกดูนะคะผ่านในแอปพลิเคชันในมือถือเราได้เลย หรือว่าเราอยู่ในระยะใกล้นะคะ เราก็สามารถเชื่อมต่อแล้วก็ดูในแอปได้เลยเช่นเดียวกันนะคะ ตัวกล้องนะคะจะมาพร้อมกับอุปกรณ์และหน้าตาในกล่องประมาณนี้นะคะ กล่องเนี่ยดูพรีเมียมเลยนะคะ ตัวกล้องเนี่ยก็ดูพรีเมียมเช่นเดียวกันนะคะ ด้านข้างนะคะจะมีปุ่มนะคะให้เราสามารถกดได้นะคะ ตัวกล้องสามารถบิดหมุนได้ 360 องศาประมาณนี้เลยนะคะ ก็สามารถบันทึกนะคะได้อย่างครอบคลุมนะคะ ทั้งภายในหน้ารถหลังรถแล้วก็ภายในห้องโดยสารเราเลย ตัวขาก็สามารถบิดหมุนได้นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอเล็กๆ แบบนี้นะคะ มีหน้าจอ AI ขึ้นให้เราด้วยนะคะ เวลาเราสั่งงานด้วยเสียงนะคะ ก็จะมีหน้าจอ AI ขึ้นให้เราประมาณนี้นะคะ ในกล่องนะคะยังมาพร้อมกับอุปกรณ์ติดตั้งนะคะ จะมีในส่วนของหัวจุดบุหรี่นะคะ ให้เรา 1 ชุดนะคะ แล้วก็จะเป็นในส่วนของชุดสายนะคะ ในการเดินกล้องหน้านะคะ ให้เราอีก 1 ชุดเช่นเดียวกันนะคะ หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีในส่วนนะคะของชุดสายนะคะ ในการทำงานตอนจอดนะคะ ที่เราเรียกกันว่า Hardwire Kit นะคะ อีก 1 ชุดเช่นเดียวกันนะคะ ก็จะหน้าตาประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวการใช้งานนะคะ หน้าตาแอปพลิเคชันนะคะ แล้วก็ระบบดูออนไลน์ของตัวกล้องเนี่ยจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวแนนพาไปชมกันวันนี้เลยค่ะ
ตัวกล้องนะคะก็จะรองรับการเรียกดูได้ 2 แบบนะคะ ระบบแรกก็คือการดูผ่านระบบ Wi-Fi ของตัวกล้อง ก็คือเราต้องอยู่ระยะใกล้ตัวรถระยะประมาณ 3-4 เมตรนะคะ เราสามารถกดดูภาพแบบเรียลไทม์ได้ หรือว่าจะกดดาวน์โหลดไฟล์ดูไฟล์ย้อนหลัง หรือว่าปรับการตั้งค่าเนี่ยก็สามารถทำผ่านแอปพลิเคชันในมือถือเราได้เลย ส่วนระบบที่ 2 จะเป็นระบบการดูออนไลน์ต่างที่ หรือว่าโหมดการใส่ซิม 4G การใส่ซิม 4G เนี่ยสามารถดูระยะไกลได้เลย ไม่ว่าเราจะไปอยู่ต่างจังหวัดหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็สามารถเรียกดูได้นะคะ ว่ารถเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนสามารถกดดูเป็นภาพเรียลไทม์ได้เลย และที่สำคัญของกล้องรุ่นนี้ก็คือเราสามารถกดสั่งหมุนตัวกล้องจากระยะไกลเนี่ยได้ 360 องศาเลยค่ะ สามารถกดหมุนดูภายในห้องโดยสารนะคะ ด้านหน้าด้านหลังรถเนี่ยได้อย่างครอบคลุมกันเลยทีเดียว และที่สำคัญยังสามารถกดดูผ่านแผนที่ได้ด้วยนะคะ ก็คือสามารถซูมได้เลยนะคะ ว่ารถเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนก็จะขึ้นเป็นแผนที่ปรากฏให้เราแบบนี้เลยค่ะ ตัวกล้องนะคะยังสามารถแจ้งเตือนได้ด้วยนะคะ เวลารถเรามีเหตุการณ์หรือว่าเกิดแรงกระแทกนะคะ ก็จะแจ้งเตือนผ่านทางแอปพลิเคชันในมือถือ ถึงแม้ว่าเราไม่ได้อยู่กับตัวรถนะคะ ตัวกล้องก็ยังสามารถแจ้งเตือนให้เราทราบได้ เราก็สามารถกดดูภาพแบบเรียลไทม์สามารถเรียกดูตำแหน่งแล้วก็ดูคลิปวิดีโอขณะนั้นได้เลย
ค่ะต้องบอกเลยนะคะว่าตัวกล้องรุ่นนี้นะคะให้ฟังก์ชันการใช้งานมาอย่างครบครันแล้วก็ครอบคลุมสุดๆไปเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการเรียกดูระยะใกล้นะคะหรือว่าเป็นการเรียกดูระยะไกลสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะสามารถแอดไลน์สอบถามหรือว่าโทรเข้ามาสอบถามได้ตามเบอร์ด้านล่างตรงนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ